วันนี้พามา unbox แว่นว่ายน้ำตัวท็อปจาก Decathlon รุ่นนี้ชื่อว่า Nabaiji B-Fast เก้าร้อย นะครับ ซื้อมาเป็นสีชมพูในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ที่สำคัญคือมี FINA Approved ด้วย กล่องดูมีลูกเล่นอยู่นะ ดึงกระดาษห่อชั้นแรกออกมาจากนั้นดูข้างในกล่องกัน เปิดกล่องมาจะเจอพระเอกของเรานะครับ โดยวัสดุของเลนส์เป็นแบบ Polycarbonate เคลือบประหลอดมาเรียบร้อย แต่ก่อนที่จะไปดูพระเอกของเรา มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ในกล่องบ้าง ในกล่องก็จะมีคู่มือและไขควงสำหรับปรับแผ่นรองจมูก ในคู่มือก็จะบอกรายละเอียดและวิธีการใช้ต่างๆ แนะนำให้ลองอ่านดูนะครับ มาถึงคิวพระเอกของเราบ้างแล้ว เริ่มแรกก็ดึงโครงกระดาษออกก่อนเลย จะมีฟิล์มบางๆปิดตัวเลนส์ไว้อยู่นะครับ ก่อนจะใช้งานแล้วก็ดึงออกได้เลย เลนส์ของแว่นเป็นแบบโค้งนะครับ จะทำให้ลู่น้ำมากกว่าแว่นตาว่ายน้ำปกติ ไฮไลท์ของแว่นตัวนี้ที่ไม่เหมือนแว่นอื่น คือการปรับบริเวณสะพานจมูก เราสามารถใช้ไขควงที่แถมมา ปรับความกว้างที่สะพานจมูกได้เลยครับ บริเวณรอบดวงตาและสายรัดก็ใช้เป็นซิลิโคนนะครับ จะใส่สบายไหมเดี๋ยวรอรีวิวตัวเต็มนะครับ แว่นตัวนี้ก็ made in China เขียนไว้ชัดเจน แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องไขควงหายนะครับ จะมีไขควงไว้สำหรับขันสะพานจมูกซ่อนอยู่ด้านหลัง วิธีการก็ดึงซิลิโคนออกมานะครับ แล้วก็งอเป็น เก้าสิบ องศา แล้วก็จะได้ไขควงมาแล้ว จากนั้นก็เอาไปขันตรงสะพานจมูกได้เลยครับ เมื่อปรับเสร็จก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม ส่วนวิธีการปรับสายแว่นก็สามารถปรับได้ทั่วไปเหมือนแว่นรุ่นอื่นๆเลย ส่วนตัวคิดว่าเป็นแว่นที่คุ้มค่าในตลาดตัวหนึ่งเลย แต่ใครที่ยังตัดสินใจอยู่เดี๋ยวรอรีวิวตัวเต็มนะครับ